โอเค ที่เกริ่นไปต้นรายการฮะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาเล่าอัปเดตตัวมาตรการภาครัฐให้ฟังนะฮะซึ่งหลายตัวก็เริ่มมีความชัดเจนมากขึ้นนะฮะเริ่มจากอันแต่ก่อนอื่นเนี่ยขอโทษนะฮะถ้าสไลด์เป็นภาษาอังกฤษนะฮะอันนี้เดี๋ยวเรากำลังมีเวอร์ชันภาษาไทยออกมาให้ทุกท่านอ่านในอีกไม่กี่วันเนี่ยฮะกำลังทีมงานกำลังแปลกันอยู่นะฮะ แต่ เรื่องแรกที่ผมอยากจะฝากก็คือว่าเรื่องพรบงบประมาณปีหน้าฮะตอนนี้มันน่าจะ delay สัก3เดือนแปลว่าปกติเวลาวาระหนึ่งสภาล่างเนี่ยเขาจะเริ่มกันสักเหมือนเดือนมิถุนายนตอนนี้น่าจะเริ่มวาระหนึ่งในอีกไม่นานนี้แล้วก็แปลว่าเรา late ไปสัก 3-4 เดือนถ้าเกิดเร่งๆวาระ2วาระ3ให้มันเร็วๆขึ้นเนี่ยก็น่าจะทำได้เพราะฉะนั้นเราคิดว่าพรบงบประมาณเนี่ยมันน่าจะออกมาช่วงปีใหม่ อันนี้ผมคิดว่าเป็นหนึ่งในเหตุผลสำคัญที่ทำให้เงินดิจิตอล 10,000 บาทเนี่ยมันต้องเลื่อนไปต้นปีหน้าเพราะว่าต่อให้ออกวันนี้ได้คิดแอปทุกอย่าง finalize วันนี้ได้ก็ไม่มีตังค์ทำอยู่ดีเพราะว่าต้องรอพรบงบประมาณเนี่ยอนุมัติก่อนนะฮะเพราะว่ารัฐทุกวันนี้งบประมาณไม่พอทำโครงการนี้นะฮะเพราะฉะนั้นพรบงบประมาณออกต้นปีหน้าปุ๊บคุณเศรษฐาบอกว่าเงินจะแจก1กุมภาพันธ์ก็น่าจะ in line กับ ภาพพรบงบประมาณนี้แหละฮะ พอยที่2ที่ผมอยากจะพูดก่อนที่จะไปมาตรการอื่นนะฮะข้อ2เนี่ยผมคิดว่ารัฐบาลเนี่ยมีข้อจำกัดมากขึ้นในการทำนโยบายเพราะว่าเงินเขาเนี่ยมันเหลือน้อยมันเหลือไม่เยอะแล้วก็ไม่สามารถที่จะมาใช้จ่ายทุกอย่างได้อย่างที่เขาอยากได้นะฮะถ้าดูจาก Public Debt to GDP อ่ะ 61% เนี่ยอันนี้คือระดับที่สูงที่สุดในประวัติศาสตร์เมืองไทยนะซึ่งมันต้องสูงที่สุดแล้วเพราะเมื่อก่อนเนี่ยเราแคปไปที่60 มันก็ไม่เกิน60แต่เราเพิ่งมาปรับขึ้นเป็น70เนี่ยช่วงตอนโควิดนะฮะตอนนี้มันก็เลยขึ้นมาเป็น
ครับ
61% แล้วมองไปข้างหน้าเนี่ยรัฐเนี่ยจะต้องทำงบประมาณขาดดุลไปเรื่อยๆเพราะว่าเศรษฐกิจมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่จริงๆในอดีตเนี่ยเราขาดดุลมาตลอดเวลาเลยนะฮะเราไม่เคยที่จะกินเกินดุลเลยมีทำสมดุลได้แค่2ปีคือปี 2005-2006 ถ้าขาดดุลไปเรื่อยๆเนี่ยแปลว่า Public Debt to GDP เนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะแบบค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆได้เช่นเดียวกันแล้วยิ่งถ้าเกิดมองไปข้างหน้ารัฐจะต้องทำนโยบายที่เขาอยากจะทำเช่นเงิน 10,000 บาทเนี่ยใช้งบ 500,000 กว่าล้าน 500,000 กว่าล้านเนี่ย 3% ของ GDP ถ้าต้องกู้ยืมทั้งหมดเนี่ยก็ 61 ก็จะขึ้นไป 64 อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นมันก็มี pressure ที่ตัว Public Debt to GDP เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นต่อสิ่งที่ตามมาก็คือพอรัฐรู้อย่างนี้แล้วเนี่ย มาตรการที่เขาจะทำเนี่ยถ้าเขาให้คนอื่นทำได้มาช่วยแบกรับได้เนี่ยผมคิดว่าเขาจะให้คนอื่นมาช่วยแบกรับ มาตรการที่เขาจะทำในช่วงนี้ระยะ ที่เขาแถลงต่อสภาเอ่ยที่เขาโฆษณาไว้ว่าเขาจะทำตอนเลือกตั้งเอ่ยเนี่ยผมว่ามันมีอยู่ประมาณสักเนี่ยฮะประมาณสัก10อันที่เราเห็นในรูปเนี่ยฮะอันที่มีความชัดเจนนะว่าจะทำหรือไม่ทำยังไงนะฮะประมาณอย่างนี้ ผมก็เลยลองพยายามจะไกด์ดูว่าเอ๊ะ เขาจะทำอะไรก่อนอะไรหลังนะฮะสิ่งที่เงื่อนไขที่จะบอกว่าทำอะไรก่อนอะไรหลังเนี่ยผมคิดว่ามีอยู่4อันก็คืออันแรกเนี่ยใช้ตังค์เยอะหรือเปล่า ผมก็เลยทำเป็นพยายามจะให้ดูง่ายคือทำเป็นสเกลว่าถ้า5เนี่ยใช้ตังค์เยอะถ้า1เนี่ยใช้ตังค์น้อยนะฮะ
อืม
อันที่2ก็คือ party involved เนี่ยเยอะหรือเปล่าคือเวลาตัดสินใจเนี่ยต้องมีประชุมคน20องค์กรหรือเปล่าหรือแค่รัฐคนเดียวตัดสินใจได้เลยนะฮะ
ครับ
ถ้า5เนี่ยก็คนประชุมเยอะ อันที่3คือ lead time to implement คือ ทำแล้วเนี่ยมัน effective ได้เร็วหรือเปล่าเช่นประกาศวันนี้ พรุ่งนี้ effective เลยหรือประกาศวันนี้ต้อง effective ในอีก2ปีข้างหน้าอย่างเงี้ยมันถ้า5เนี่ยคือช้าที่สุดนะฮะแล้วสุดท้ายคือ impact ต่อเศรษฐกิจโดยรวมถ้า5ก็ impact เยอะนะครับถ้าดูแบบนี้จะเห็นได้ว่าไม่แปลกใจฮะที่มาตรการพลังงานเนี่ยมันจะถูกใช้ก่อนเพราะว่ามาตรการพลังงานเนี่ยมัน party involve น้อยคือรัฐสั่งได้เลย
ปตท
รัฐสั่งได้เลยใช่แล้วก็
ครับ
lead time to implement น้อยประกาศลดค่าไฟพรุ่งนี้ลดได้เลย แล้วก็ impact ต่อ econ เยอะลดค่าไฟทีทุกคนทั้งประเทศ happy หมดอย่างเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องใช้เยอะแต่ว่ามาตรการพวกนี้มันก็ใช้ตังค์เยอะเพราะฉะนั้น รัฐก็น่าจะแบบให้คนอื่นเนี่ยเข้ามาช่วยแบกรับภาระและนั่นนะครับคือเหตุผลที่กลุ่ม Energy โรงไฟฟ้าปตท.เคมีทุกคนลงมาหมดเลยนะฮะ ทีนี้ผมขอแตะเรื่องนี้นิดหนึ่งถ้าเราไปดูเนี่ยเราจะเห็นว่ามาตรการของที่รัฐเขาประกาศแล้วเนี่ยมันก็มีหลายอันแล้วที่ออกมาที่ confirm แล้วนะฮะไม่ว่าจะเรื่องยืดจ่ายหนี้ให้กับ EGAT เรื่อง fix ค่าแก๊สที่305 MMBTU cap ราคาดีเซลที่30 บาทต่อลิตรแล้วก็รวมถึงพยายามจะคุมราคา LPG ที่423 บาทต่อ15 กิโลก็คือถังแก๊ส cooking gas บ้านเรา15
ครับ
กิโลนะครับอันเนี้ยตลาดรับรู้ไปแล้วแล้วก็ ใช้ไปแล้วแล้วก็หุ้นก็ลงมาแล้วแต่ทุกคนคิดว่าเอ้ยหุ้นมันก็ลงมาแล้วนี่มันไม่น่าจะมีข่าวร้ายมั้งผมว่าไม่ใช่ฮะมันยังมีมาตรการอื่นๆที่รออยู่ที่รัฐกำลังจะทำก็คืออันนี้เราคาดเองนะรัฐเขายังไม่ได้บอกนะเขาจะทำนะแต่ผมคิดว่ามีโอกาสที่จะทำสูงก็คือตัว Single Gas Pool แล้วก็อาจจะต้องอุดหนุน LPG เพิ่มเติมแล้วก็รวมถึงต้องมาปรับราคา benchmark หน้าโรงกลั่นของราคาขายปลีกดีเซลหรือเบนซินด้วยซึ่งก็อาจจะทำให้ hurt marketing margin ของคนขายน้ำมันนะฮะเดี๋ยวผมจะไปแต่ละมาตรการเร็วๆเลยนะฮะอันแรกเรื่อง มาตรการที่มันทำไปแล้วเนี่ยผมว่าผมเล่าไปแล้วเพราะฉะนั้นผมข้ามไปเลยดีกว่าผมเล่ามาตรการที่เขากำลังจะทำแล้วก็คิดว่าน่าจะมี impact อันแรกคือเรื่อง single gas pool ครับ อันนี้ผมก็เล่าในรายการหลายรอบไปนะไอเดียคือโรงไฟฟ้าเนี่ยใช้ไฟแพงแล้วก็ไฟเนี่ยต้องเอามาจากอ่าวไทย ไม่พอต้องไปเอาจากที่อื่นเข้ามาด้วยในขณะที่คนอื่นเนี่ยบางภาคเช่นเคมีอย่างเงี้ยอาจจะใช้ในอ่าวไทยเนี่ยค่อนข้างก็ พอเอางี้ดีกว่า
อืม
แต่ว่าด้วยความอย่างเงี้ยต้นทุนของก๊าซของพวกกลุ่มเคมีเนี่ยก็จะถูกกว่ากลุ่มโรงไฟฟ้าเขาก็เลยคิดว่าถ้างั้นเอาแก๊สทั้งหมดเนี่ยมา pool รวมกันเป็น single gas pool ก็คือเป็น pool อันเดียวเลยแล้วก็ราคาเบนที่ได้เนี่ยเท่าไหร่ทุกคนต้องจ่ายค่าแก๊สเท่านี้เท่ากันหมด ซึ่งถ้าลองเป็นเงี้ยเฉลี่ยที่ได้เนี่ยมันน่าจะประมาณสัก326ทุกวันนี้อย่างเคมีเนี่ยใช้ในอ่าวไทยอย่างเดียวเนี่ยอาจจะใช้ราคาแค่191แต่ว่าโรงไฟฟ้าเนี่ยต้องซื้อทั้ง191แล้วเนี่ยแล้วต้องไปนำ LNG เข้ามาใช้ด้วยเนี่ยก็อาจจะใช้ LNG เนี่ยคือแบบ400กว่า
ครับนี่ก็คือเหตุผลที่ว่า
ถ้าเป็น
PTTGC คือถ้าเกิดใช้ Single Gas Pool เนี่ยต้นทุนเขาจะเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช่เรา estimate กันว่าคือนอกจาก PTTGC ที่โดนเนี่ย PTT ตัวโดมก็โดนด้วยเพราะว่า PTT ตัวรวมเนี่ยไปซื้อแก๊สมาแยกแก๊สแล้วก็มาขายอีกทีนะฮะถ้าต้องโดน single gas ก็จะโดนด้วยเรา estimate ว่าทั้งกลุ่มทั้งปตท.แล้วก็ GC รวมกันเนี่ยอาจจะกระทบกำไรถึง 16,000 ล้าน เลยทีเดียวซึ่งก็ค่อนข้างเยอะ
ครับเพราะปตท.ก็ถือ PTTGC ด้วยแล้วก็มีธุรกิจที่
ใช่
non-list ที่เป็น LPG ด้วย
ใช่ GC เนี่ยกำไรปกติมันอาจจะสักหมื่นกลางๆเนี่ยฮะแต่โดนเรื่องนี้ไปเนี่ยอาจจะเหลือแค่แบบหลักพันปลายๆหมายถึงว่าแบบ
ครับ
5-6 พันหรือ 7-8 พันอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
ก็อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ ยังไม่ได้ทำถ้าทำเมื่อไหร่นี้ผมว่า ลงกันอีกรอบ
อืม
ซึ่ง กลับไปคำถามแรกอะรัฐไม่มีตังค์ถ้าต้องมาอุดหนุนค่าแก๊สอย่างเดียวเนี่ยมันก็คงทำได้ไม่นานเพราะฉะนั้นก็ต้องให้คนอื่นมาอุดหนุนด้วยก็คือเนี่ยฮะเอา 16,000 ที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็นแท็กให้กับรัฐแล้วก็รัฐก็จะเอาไปใช้อุดหนุนค่าไฟให้กับคนทั่วไป
ครับ
LPG เนี่ยตอนนี้ subsidy เนี่ย ราคามันอาจจะยังทรงๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยมีประเด็นเท่าไหร่คนอาจจะยังเฉยๆอยู่นะฮะแต่จริงๆเนี่ยราคาน้ำมันเนี่ยมันปรับเพิ่มขึ้นเบนซ์เมื่อวานเนี่ย95แล้ว พอน้ำมันปรับเพิ่มขึ้นเนี่ย LPG มันอาจจะปรับเพิ่มขึ้นเหมือนกันถ้า LPG ปรับเพิ่มขึ้นเนี่ยรัฐอาจจะต้องอุดหนุนเพิ่มเติมหรือเปล่าทุกวันนี้รัฐอุดหนุนผ่านกองทุนน้ำมันอยู่ซึ่งกองทุนน้ำมันเนี่ยตอนนี้ต้องมา step up อุดหนุนดีเซลเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าต้องมาอุดหนุน LPG เพิ่มขึ้นเนี่ยก็อาจจะ กดดันให้รัฐตังค์น้อยลง
ใช่ครับ
พอตังค์น้อยลงเสร็จปุ๊บเนี่ย มันอาจจะทำอะไรกับกองทุนน้ำมันหรือ LPG ได้มากไม่ได้เพราะว่ามันจะต้องอุดหนุนอยู่ดีแต่สิ่งที่ตามมาก็คือมาตรการที่เราพูดเมื่อกี้อย่าง Single Gas Pool เนี่ยมันจะถูกบีบให้ต้องตัดสินใจและต้อง
อืม
ทำให้มันเร็วขึ้นนะฮะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่ต้องจับตาดูเช่นเดียวกัน แล้วก็อันนี้อาจจะแง่เทคนิคนิดนึงถ้าจะเล่าละเอียดเนี่ยอาจจะต้องเล่ากันยาวแต่ผมเล่าให้ฟังง่ายๆว่าดีเซลในประเทศไทยที่เราเติมกันเนี่ย30 บาทนะฮะมันเกิดจากราคาหน้าโรงกลั่นบวกกับภาษีแล้วก็บวกกับ marketing margin เอาคร่าวๆเลยนะบวก marketing margin ก็คือกำไรของที่ปั๊มเขาได้มาเป็น30 บาท ไอ้ภาษีกับ marketing margin เนี่ยมันก็อาจจะถูกบีบ marketing margin อาจจะถูกบีบได้มากมากไม่ได้
จะมีเงินอุดหนุนกองทุนน้ำมันด้วยนะอีกช่องหนึ่ง
ก็คือ กองทุนน้ำมันคือภาษีแหละพูดง่ายๆเพราะกองทุนน้ำมันก็คือภาษีรูปแบบหนึ่งนะฮะภาษีรวมกันเนี่ยทั้ง
อ๋อ
VAT ทั้งสรรพสามิตภาษีชนบทกองทุนน้ำมันเนี่ยรวมกันอยู่ในนี้ครับ Point ก็คือราคาหน้าโรงกลั่นที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวคำนวณเนี่ยปกติ กองทุนน้ำมันเนี่ยจะอุดหนุนโดยเอาราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยลบกับราคาที่ขาย ว่าอ่ะขาย30บาทราคาหน้าโรงกลั่นเท่านี้หัก tax เท่านู้นเท่านี้เนี่ยฉันต้องอุดหนุนเท่าไหร่เพื่อให้มันได้30บาทพอดี ทีเนี้ยไอ้ราคาหน้าโรงกลั่นเนี่ยมันมีโอกาสเหมือนกันที่จะเปลี่ยนสูตรการคำนวณ
ครับ
เช่นราคาที่ benchmark ที่ซื้อทุกวันนี้อาจจะปรับเปลี่ยนสูตรให้มัน match กับราคาที่ซื้อขายจริงๆมากขึ้นทุกวันนี้ราคาที่ใช้เนี่ยมันราคาในการคำนวณแต่เวลาซื้อขายจริงมันอาจจะเป็นอีกราคาหนึ่ง
คือตอนนี้ราคาคำนวณมันเหมือนสูงกว่าราคาจริงใช่ไหมครับ
ราคามันสูงกว่าราคาจริงใช่
อืม
ก็เลยว่าเอ๊ะถ้าปรับสูตรแล้วมันอาจจะแบบลดราคา ไอ้ที่เป็นคำนวณนั้นเนี้ย
อา
ได้ลงมาอีกแล้วก็รวมถึงพรีเมียมที่อยู่ในสูตรคำนวณเนี่ยมันมีอันหนึ่งที่ถกเถียงกันมาแล้วคือเรื่องค่าใช้จ่ายในการขนส่งไปที่สิงคโปร์เนี่ยเพราะความจริงเราไม่ได้ส่งขนส่งไปสิงคโปร์จริงๆเพียงแต่ว่าเราใช้สูตรเพื่อให้ราคาไทยกับราคาสิงคโปร์เนี่ยมันเท่ากัน ก็เลยคิดว่าเอ๊ะเป็นไปได้ไหมเราหักไอ้ส่วนที่เป็นค่าเฉพาะค่าขนส่งเนี่ยออก เราคำนวณกันว่าถ้าเกิดเอามีปรับทั้ง2 component นี้ออกเนี่ยมันอาจจะลดราคา benchmark หน้าโรงกลั่นเนี่ยได้ประมาณสักเกือบๆ1บาทอาจจะ 70-80 สตางค์
โอ้โฮ อย่างงี้มันแทบจะกิน
เพราะ
Marketing Margin หมดเลยนะ
มันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแต่ว่าประเด็นก็คือพอลดได้ 70-80 สตางค์เนี่ยไอ้เงินกองทุนน้ำมันเนี่ยมันก็จะอุดหนุนน้อยลง ก็อุดหนุนมาลงแบบ 70-80 สตางค์เท่ากันแต่ว่าเมื่อก่อนไอ้พรีเมียมตรงเนี้ยที่มันสูงเนี่ยมันอาจจะทำให้ปั๊มเนี่ยมีการ manage marketing margin ได้ง่ายขึ้น
อืม
เพราะฉะนั้นพอ room ตรงนี้มันหายไปเนี่ย marketing margin มันอาจจะโดน pressure มากขึ้นแน่นอนว่าก็กระทบโรงกลั่นทั้งหมดนะฮะ OR PTG ซึ่ง OR PTG พอโดนกระทบจากเรื่องนี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะโดนกระทบเรื่องค่าแรงขั้นต่ำด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้นั่นด้วยอย่างเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นก็เป็นไปได้ว่า2ตัวเนี้ยจะเห็นได้ว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยมัน underperform ค่อนข้างเยอะก็เพราะว่าเนี่ยมาตรการหลายอย่างรวมกันเนี่ยนะฮะ อันเนี้ยยังไม่ได้ทำแต่คิดว่าน่าจะทำและถ้าทำปั๊มก็จะโดนอีกรอบหนึ่ง
ครับก็ยังต้องรอเรื่องปัจจัยความเสี่ยงเรื่องมาตรการอยู่นะครับ
ฮะ แล้วก็ผมไปมาตรการอื่นเร็วๆเลยนะฮะอย่าง มาตรการเรื่องแจกเงิน 10,000 บาทเนี่ยตอนนี้ก็เหมือนยังไม่ชัวร์เรื่องรูปแบบเท่าไหร่แต่ว่าน่าจะแจกแน่และถ้าแจกปุ๊บเนี่ยเราประเมินกันว่าปีหน้า consumption ในแง่ nominal term นะฮะแทนที่จะโต 4.7 เนี่ยอาจจะโตได้ 10% สิ่งที่ตามมาคือ same store sales growth ของพวก retailer เนี่ยน่าจะโตได้แบบตอนแรกเราคิดว่าปีหน้าน่าจะชะลอลงเมื่อเทียบกับปีนี้
ครับ
ปีหน้าอาจจะคิดว่า same store sales growth ของ CPALL โตได้แบบ mid single digit เงี้ยฮะก็อาจจะขึ้นมาเป็น high single digit แล้วก็เงินก้อนนี้มันต้องแจกภายใน 6 เดือน เพราะฉะนั้นครึ่งแรกของปีเนี่ยอาจจะ same store sales growth แบบ2 digit แล้วแบบ low teen อะไรเงี้ยก็เป็นไปได้นะฮะ พักหนี้ฟันธงไปแล้วว่าเฉพาะ SFI ก็คือธกส.ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาทำอย่างนั้นจริงๆนะเพราะฉะนั้นไม่มี Impact กับกลุ่มธนาคารกลุ่ม Finance อันนี้สบายใจได้เลย ขึ้น minimum wage อันเนี้ยขึ้นราคาแรงขั้นต่ำเนี่ยอันเนี้ยผมว่า น่าจะเป็นประเด็นนานเพราะว่าเขาบอกว่าจะประกาศเดือนพฤศจิกายนนี้ แล้วก็ให้บังคับใช้เดือนมกราคม แต่เรทที่ได้เนี่ยน่าจะ400อันนี้ตามข่าวนะว่าน่าจะเป็น400แต่ประเด็นคือคุณเศรษฐาอยากได้600ก่อนที่เขาจะหมดเทอมดังนั้นปีนี้ได้400ปีหน้าอาจจะขึ้นไปอีก500ปีต่อไปจะขึ้นเป็น550ปีสุดท้ายจะเป็น600อะไรเงี้ยฮะเพราะฉะนั้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ยมันจะขึ้นไปเรื่อยๆแล้วก็ปกติค่าแรงขั้นต่ำเวลาขึ้นเนี่ยมันขึ้นเยอะสักปีอย่างตอนขึ้น300อ่ะมันจะนิ่งไป
ครับ
3-4 ปีแต่ปีนี้เป็นไม่ได้มันจะขึ้นทุกปีทุกปีทุกปีเพราะฉะนั้นคนที่ใช้แรงงานเยอะเนี่ย contractor retailer แล้วก็ปั๊มอีกแล้วปั๊มโดนอีกแล้ว ก็อาจจะโดนผลกระทบเยอะนะฮะ มาตรการอื่นเนี่ยยังไม่ค่อยมีประเด็นความอัปเดตเท่าไหร่ฮะ ก็นั่นเป็นสรุปตัวมาตรการล่าสุดนะฮะเดี๋ยวถ้าเกิดเขา finalize เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมาเล่าให้ฟังในรายการอีกทีแล้วว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย impact มันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะ